ฟันปลอมที่มีรากเทียมช่วยล็อกที่เรียกว่า Locator ใช้งานได้ยาวนานแค่ไหน ถ้าอยากใช้นานๆ ต้องทำยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ เฮ้ทุกคนก่อนรับชมสาระดีๆ ฝากติดตามพี่หมอโชคในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของช่องพี่หมอโชคทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับพี่หมอโชคอีกครั้งนะครับคลิปนี้เป็น vlog ในคนไข้จริงเนาะเคสนี้อยากเล่าให้ฟังคือคนไข้เนี่ยมาใส่รากฟันเทียมกับเป็นฟันปลอมถอดได้เนาะตั้งแต่ปี 62 ปีนี้ปี 67 5 ปีแล้วนะครับสภาพฟันเป็นปลอมเป็นไงบ้างนะครับแต่ที่อยากเล่าให้ฟังคือเคสเนี้ยบังเอิญว่าสภาพฟันปลอมเนี่ยยังดีอยู่คนไข้ก็ยังใช้งานได้ดีอยู่แต่ฟันปลอมที่มีรากเทียมช่วยล็อกเนี่ยเขาเรียกว่า locator เนาะมันจะมีการเสื่อมเกิดขึ้นแต่ว่าเคสนี้นะครับคนไข้อยู่ไกลเรานะครับแล้วก็ วันที่มีปัญหาเนี่ยคนไข้ให้คุณหมอนะครับแถวบ้านเนี่ยซ่อมชั่วการไปก่อนนะครับก็คือพอใช้ได้เพียงแต่ว่า กลับมารอบนี้เนี่ยในการซ่อมชั่วคราวเนี่ยมันก็ต้องแลกมากับบางอย่างซึ่งหัวน็อตเนี่ยที่เราเคยใช้ได้นะครับก็อาจจะต้องมีการเปลี่ยนนะครับตัวฟันปลอม ในบางจุดพี่หมอก็ต้องแก้ให้อีกนิดหน่อยนะครับซึ่งต้องบอกว่าก็โชคดีที่มันยังพอใช้ต่อได้นะครับบางเคสที่ซ่อมมาฟันปลอมต้องส่งไปทำใหม่ก็มีนะครับเดี๋ยวดูกันนะครับว่า ต้องแก้ยังไงและแก้แบบไหนนะครับไปดูกันอันนี้นะครับก็จะเห็นว่าตัว ยางข้างนี้ยังอยู่แต่ข้างที่หลุดไปคืออันนี้นะครับคุณหมอแถวบ้านคนไข้นะครับก็คือซ่อมชั่วการให้ก็คือใช้ตัวอะคริลิกเนี่ยเชื่อมมาเนาะก็จะเห็นว่ามันก็คือเป็นเบ้าๆแหละแต่มันก็สกปรกนิดหน่อยแล้วก็ยางมันก็พอใช้ได้นะครับไม่ได้ถึงกับแบบ คือไม่ดีนะครับแต่ว่าสิ่งที่แลกมานิดหน่อยนะครับครับนะครับสิ่งที่แลกมานิดหน่อยคืออันนี้จะเห็นว่าหัวน็อตมันมีลักษณะของการสึกไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ต้องบอกว่าคุณหมอที่ซ่อมให้ก็ตั้งใจอย่างเต็มที่ก็ถือว่าดีนะครับแต่ว่าอันเนี้ยพอเวลามันเป็นอะคริลิกเนาะ มันจะสึกง่ายไปนิดนึงนะครับแล้วก็ข้างนี้ก็มีการสึกน่าจะใช้งานหนักนะครับ แล้วก็ดูนะครับนี่คุณหมอเขาซ่อมให้ก็น่ารักอยู่แต่ว่าเวลาซ่อมเสร็จมันก็จะมีนิดนึงพ่อเจ็บเปล่า อึ๊บ เนี่ยข้างนี้มันยังไงมันก็จะอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็จะแน่นกว่าที่ไม่มีเลยเนาะแต่เนี้ย ถ้ามันยังมียางอยู่มันจะแน่นอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่าพอใช้ได้ นะครับอันนี้คือของเราที่ใช้มานานแล้วขนาดยางสีน้ำเงินยังแน่นอยู่เลย แล้วก็ตัวน็อตอันนี้มันสึกมากแล้ว เดี๋ยวขอถือโอกาสดูว่าถ้าต้องเปลี่ยนก็จะได้เปลี่ยนให้ไปเลยทีเดียวนะครับนี่พอเราถอดมานะครับก็จะเห็นว่ามันสึกเนาะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนเนี่ยต้องบอกว่านี่อันนี้เป็นสต็อกของตัว locator คือถ้าเราทำงานประมาณนี้อยู่แล้วเนี่ย คนไข้บางทีมาฉุกเฉินเนี่ยก็ต้องเตรียมอะไหล่ไว้คนไข้นะครับอันนี้คือเป็นอะไหล่พร้อมเปลี่ยนเรียบร้อยเนาะ ตัวใหม่ก็เทียบขนาดได้เลย ขนาดรูปร่างเหมือนกันนะแต่เราเปลี่ยนตัวใหม่ให้คนไข้นะครับ สภาพยังใหม่กิฟอยู่เลยนี่นะครับก็เดี๋ยวใส่ไปในปากเลย
สองเฮ้ยไม่ใช่สูงสาม
นี่ก็เป็นอีกข้างหนึ่งนะครับที่ถอดมาจะเห็นว่ามันมีแบบ เห็นนะมันมีสึกๆไปเนี่ยเห็นเงินตรงนี้ป่ะ ก็ ถ้าแนะนำได้ก็เปลี่ยนก็ดีนะครับ นี่ครับก็เป็นตัวใหม่ หยิบเทียบให้ดูนี่ ของเก่าไงนะ ของเก่าก็จะมีเงินตรงนี้มันคือรอยครูดไปแต่ของใหม่นี่ยังเหลืองอร่ามเลยสวยเลยเนาะก็เดี๋ยวเปลี่ยนให้พ่อนะครับ อันนี้คุณหมอเขาใส่ให้นะครับก็จะเห็นว่ามีกาวมียางเพียงแต่ว่าตำแหน่งที่ล็อกเนี่ย มันเคลื่อนไปแล้วก็ทำให้หัวตรงนี้มันใช้ไม่ได้ก็เลยต้องเปลี่ยนไปนะครับ ก็เดี๋ยวแก้ให้ใหม่ พ่อต้องซื้ออันนี้ใหม่นิดนึง อันนี้นะครับก็เราก็ทำการควานออกนะครับตัว เก่าที่คุณหมอเขายึดมาให้ตำแหน่งมันไม่ได้เราก็ทำการเอาออกเรียบร้อยด้วยการกอนะครับแล้วก็ ต้องซื้อตัว housing ใหม่นี่ อะไหล่เรามีพร้อม24ชั่วโมงแล้วนี่ ก็เป็นตัวใหม่ก็ใส่เข้าไปปุ๊บ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็รีไลน์ อันนี้เขาเรียกว่าตัววัสดุดาดฐานฟันปลอมเนาะเราก็ รอนิดนึง เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ด้วยสีชมพูกับสีใสจะได้มีความแน่นๆนะครับอ้าปากค่ะ จะเห็นว่าฟันมันสึกไม่เท่ากันนะพ่อเคี้ยวข้างนี้แล้วมันขยับกัดค่ะ ชอบกัดข้างนี้กัดฟันค่ะ ค่ะ นี่ตำแหน่งนี้เดี๋ยวต้องเอาตรงนี้ลงนิดนึง เดี๋ยวพ่อลองถอดใส่หน่อยครับข้างบนก่อน แน่นขึ้นยัง แน่นอยู่นะ ได้อยู่นะโอเคใส่ทีนึงใส่ซ้ายก่อน จะเห็นว่าฟันปลอมเดิมแน่นขึ้นแล้วเรียบร้อยเราแก้ไขหมดแล้วตรงนี้ฟันหายไปจริงๆก็อยากเติมให้นะแต่ว่า ก็เดี๋ยวรอเวลาอ่ะข้างล่างครับเปลี่ยนยางให้ด้วย นะครับอ่ะเดี๋ยวให้คน ผู้ชมดูนี่ยางเราเปลี่ยนให้ใหม่หมดเลย1 2 3 4นะครับลองใส่อีกทีนึงครับพ่อ ดังก๊อกเลยเนาะ แน่นเลยไหม ใส่ให้ลงตำแหน่ง อย่ากัดลงนะ ใช่
มันก็กระดกกระเดก
อันนี้ลงละ อันนี้ลงละแน่น <laughs> เนี่ยแน่นจริงพ่อลองถอยอีกทีนึงให้คนดูหน่อยแน่นไหมดังป๊อกเลย แน่นกว่าเดิมเยอะเลยเนาะข้างล่างเนี่ย
เออแน่นกว่า
ส่วนข้างบนรากเทียมมันมี2ตัวมันจะแน่นได้ประมาณหนึ่งนะครับ เรียบร้อย ใช้มือกดอย่างนี้นะครับอย่าใช้มือกัดอย่าใช้ฟันกัดนะทุกอย่างแน่นดีเรียบร้อยครับเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเห็นว่าใส่ฟันกลับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับต้องบอกก่อนว่าฟันปลอมแบบนี้นะครับที่เป็น locator ช่วยกันยึดแบบนี้เนี่ยพวกนี้ใช้งานได้อย่างยาวนานอายุการใช้งานเนี่ย5 ปี 10 ปีนะครับแต่พี่หมอก็อาจจะยังบอกไม่ได้ว่า20 ปีเป็นยังไงเพราะว่าเราทำรากเทียมมา10 ปีเนาะก็จะมีเคสยาวๆก็ประมาณ10 ปีก็มีนะครับ แต่ระหว่างทางต้องคอย เช็คและ maintenance ตลอดเพราะว่ารากเทียมเนี่ยอยู่ได้นานเนาะฟันปลอมอยู่ได้นานนะถ้าไม่สึกแต่ของพวกนี้เราใช้งานทุกวันมันมีการสึกใช่ไหมครับตัวยางที่ไว้ล็อกตรงเนี้ยถอดเข้าถอดออกทุกวันมันก็มีการสึกต้องคอยเปลี่ยนเหมือนรถยนต์เราครับมีคำถามว่าเราใช้รถยนต์ได้ยาวนานแค่ไหนนะครับจริงๆรถยนต์ที่เราใช้เนี่ยใช้เป็น10 20 30 ปีได้ถ้าเราเข้าศูนย์เช็คตลอดยางต้องเปลี่ยนก็เปลี่ยนสายพาน timing ต้องเปลี่ยนหม้อน้ำต้องเปลี่ยนคือเปลี่ยนตามระยะมันคือถูกต้องอยู่แล้วแต่บางทีเนี่ยอย่างคนไข้เคสนี้เนี่ยจังหวะที่ต้องมาเปลี่ยนบางทีไม่สะดวกติดธุระทำแถวบ้านบ้างอันนี้ก็คือต้องมาซ่อมกันแต่ก็ซ่อมให้ได้เพราะฉะนั้นในคำถามที่ถามว่า ฟันปลอมแบบ locator ใช้ได้นานแค่ไหนก็ต้องตอบว่าเป็นหลัก10 ปีสบายๆเว้นเสียแต่ในบางกรณีที่มีการสึกของฟันนะครับหรือฟันบางซี่ที่ต้องถอนออกนะครับแน่นอนทำได้แบบใช้กันยาวๆเลยนะครับแต่ระหว่างทางต้องคอยเช็คต้องคอยเปลี่ยนยางเนี่ยสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากใช้ได้ยาวนานแบบนั้นสิ่งที่ควรจะทำก็คือกลับมาเช็คทุก6 เดือนถึง1 ปีเมื่อไหร่ก็ตามที่ยางมาเริ่มสึกควรจะรีบเปลี่ยนนะครับตัวหัวน็อตของ locator เริ่มสึกก็ควรจะรีบเปลี่ยนเพื่อให้ประสิทธิภาพการใช้งานของเราเนี่ยมันอยู่ได้อย่างยาวนานหลายคนแบบมาบอกพี่หมอว่าฟันปลอมทำมา10 20 ปีแล้วมันอยู่แบบทนเหลือเกินคุณหมอค่าแม่เนี่ยทำมา20 ปีแล้วแต่คำว่า20 ปีเนี่ยคือฟันบางแบบฟันปลอมแบบถอดได้แบบเนี้ยอ่ะบางทีมันแค่อยู่นะมันใช้งานแบบงอบแงบงอบแงบเนี่ยแม่บอกทนมากเลยค่ะ20 ปีแต่ใช้งานแบบนั้นคือไม่มีประสิทธิภาพใช้แค่มีฟันแต่เคี้ยวไม่ได้ถูกไหมครับสิ่งที่พี่หมอพยายามจะสื่อคือ การที่มีฟันปลอมอยู่ในปากเนี่ยเราไม่ได้แค่อมฟันปลอมไว้ยิ้มนะเราต้องไว้เคี้ยวได้ด้วยเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากคือการที่มันจะอยู่นานและมีประสิทธิภาพในการเคี้ยวที่ดีสำคัญคือต้องคอยมาเช็คให้อะไหล่ทุกชิ้นเนี่ยมันอยู่ในสภาพสมบูรณ์เหมือนรถยนต์เราอะครับถ้าสภาพสมบูรณ์เราก็ขับได้ไกลมั่นใจใช่ไหมครับแต่รถที่มันเก่ามันก็ต้องเช็ค service ตามสภาพอันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับก็อยากจะย้ำว่าอยากให้มันอยู่นานๆมาเช็คทุก6เดือนนะครับแล้วก็มีอะไรตำแหน่งไหนที่ควรจะต้องเปลี่ยนเมื่ออายุเวลามันถึงก็ควรจะต้องเปลี่ยนก็คงฝากไว้ประมาณนี้นะครับฝากคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่หมอโชคฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจพี่หมอโชคและทีมงานด้วยครับแล้ววันนี้สวัสดีครับ